นะครับ อันนี้เราเป็นคลิป ที่มาสาธิตวิธีการใช้นะครับของตัว กุญแจนิรภัยนะครับของเรา ก็ เริ่มครับ ระบบการทำงานเนี่ยจะมีด้วยกัน2อันนะครับ ก็คือระบบแรกคือระบบล็อกธรรมดา คือ ล็อกเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บไขกุญแจ นะครับก็จะเป็นการระบบล็อกธรรมดาไม่ได้เป็นอะลาร์มนะครับ ฟังก์ชันที่2ก็คือ เมื่อเรานะครับล็อกกุญแจ ระดับ1ไปแล้วเนี่ยให้เรากดลงไป จะมีสัญญาณดังนะครับ แล้วให้เราทำการล็อก นะครับกุญแจก็จะเป็นการ เปิดระบบล็อกแล้ว ถ้ามีการบุกรุกนะครับ หรือการ โจรกรรมเกิดขึ้นนะครับ มีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น ตัวแม่กุญแจทำการเตือนก่อนนะครับ และภายใน 30 วิถ้ายังมีการ บุกรุกหรือการโจรกรรมต่อเนื่องอีกเนี่ย มันก็ทำการร้องครับ เมื่อเราไขกุญแจเนี่ยสัญญาณก็จะดับลง นะครับ ตัว สัญญาณ จะดังได้ต่อเนื่อง 15 ชั่วโมงนะครับ ต่อแบต1ชุดนะครับ